สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านกำลังเข้าสู่ การรับชม จากช่อง จอบเบิงสตอรี่ครับ ผมกำลังจะพาทุกท่านไปวัดดังแห่งหนึ่งย่านพระราม 3ที่มีบรรดาเหล่าบรรดา ฮีโร่ และตัวการ์ตูนดังๆมารวมตัวกันอยู่ที่นี่ครับ ที่นี่คือวัดปรีวาสราชสงครามครับ เขาว่ากันว่าที่นี่เป็นแหล่งรวมของเทวดานางฟ้า และมารต่างๆรวมไปถึง เหล่าบรรดาฮีโร่ การ์ตูนดัง เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลายมารวมตัวกันอยู่ที่อุโบสถ วัดปรีวาสราชสงครามครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าอยู่จุดไหนกันบ้างครับ พอได้มาเห็นแล้วบอกได้เลยว่าโอ้โหสวยสดงดงามมากตะการตามากเลยครับ สวยมากๆครับเป็นศิลปะปูนปั้นแบบลอยตัวครับ สวยมากๆวิจิตรการตามากครับไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนแบบนี้นะครับ ฐานพระอุโบสถก็จะประกอบไปด้วยเหล่าบรรดาซูเปอร์ฮีโร่การ์ตูนดังๆ และก็เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลายก็จะเอามาประดับประดารอบพระอุโบสถไปหมดเลยครับ ที่เห็นก็จะมีพินอคคิโอก็มีนะครับ กัปตันอเมริกาก็มีอยู่ที่นี่นะฮะ แบทแมนนะครับเหล่าเทวดานางฟ้ายักษ์มารทั้งหลายเหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย เอามาประดับประดา ที่ฐานของพระอุโบสถโดยรอบเลยครับแบทแมน รวมถึงเดวิดเบคแฮม ก็มีนะครับ นี่ก็เป็นซุปเปอร์แมนแล้วครับที่เห็นอยู่เนี่ยครับ ซุปเปอร์แมนครับ ก็ยังมาอยู่ที่นี่นะครับเนี่ย สวยงามมากๆครับ นี่ก็เป็นนินจาเต่าฮะ อยู่ ฐานพระอุโบสถ ทางด้านหลังครับ สวยมากๆ ไม่เคยเห็นที่ไหนนะก็มีที่นี่ครับที่ ได้ดูครับ เหล่าบรรดาตัวการ์ตูนทั้งหลาย มีอยู่เต็มเลยครับ เมื่อกี้เจอฝรั่งอยู่ 3-4 คน ถึงกับหัวเราะเลยครับงงครับคงจะประหลาดใจมากเพราะโอ้ทำไม สวยงามเช่นนี้เขาถ่ายรูปกันใหญ่เลย ยกนิ้วโป้เลยบอกน่าจะบอกว่าสุดยอดจริงๆนะ ที่นี่มีนักท่องเที่ยวทยอยทยอยมาทั้งวันครับ งานศิลปะร่วมสมัยแบบนี้น่าจะมีที่เดียวนะ ในประเทศไทยคงจะไม่มีที่อื่นแล้วครับ ที่เป็นงานร่วมสมัยแบบนี้ และสวยงามด้วยครับ แปลกหูแปลกตามากนะครับ แล้วก็รวมเอาศิลปะที่เป็นแบบไทยๆมาผสมผสานกันอย่างลงตัว ตรงนี้เป็นด้านหลังพระอุโบสถครับ สวยมากๆเลย ด้านหลังก็จะมีแบทแมนอยู่ตรงนี้แหละครับ ประดับอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะได้เห็นกันนะครับ เนี่ยครับแบทแมน ส่วนด้านข้างพระอุโบสถก็สวยสดงดงามมาก สวยจริงๆครับ ส่วนนี้เป็นด้านหน้าพระอุโบสถครับ สุดยอดครับ ประดับประดาได้งดงามจริงๆครับ ด้านในอุโบสถประดิษฐานพระพุทธสุโขทัยเป็นพระประธานในพระอุโบสถครับ เก่าแก่ประมาณ 700 ปีครับ เก่าแก่มากๆครับ สวยสดงดงามมาก ส่วนผนังด้านในก็จะประดับประดาไปด้วยเครื่องเบญจรงค์หินสีต่างๆนะ อัญมณีต่างๆ ทำให้จิตรกรรมฝาผนังมีลวดลายไม่ซ้ำใครเลยนะ และก็ไม่ซ้ำกันด้วย ส่วนด้านนี้เป็นวิหารครับ ซึ่งกำลังมีการตกแต่งเพื่อให้เกิดความสวยงามครับ งานของพระวิหารก็จะมีความละเอียดละออเพิ่มมากขึ้น เห็นทีมช่างบอกแบบนี้นะครับ ส่วนด้านนอกของตัวอาคารก็คงจะนำศิลปะร่วมสมัยมาใช้เช่นเดิมครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวการ์ตูนบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ สไปเดอร์แมน ซูเปอร์แมน มิกกี้เมาส์ รวมถึงเทวดานางฟ้าต่างๆด้วยครับ ก่อนจบคลิปนี้ผมมีภาพตัวการ์ตูนและบุคคลสำคัญต่างๆมาฝากท่านผู้ชมครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณสำหรับการรับชม ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ